เขาขาย100,000เขาหมักเหมือนกับไวน์ที่เราหมักสับปะรดไหม
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนได้ยังไง ก็ไวน์ตัว
ใช้เวลา
เขาใช้
เดียวกัน
เวลามากกว่ากัน
เวลา ใช้เวลานาน
ก็ผมบอกว่าหมักเหมือนกัน แต่เวลาเขาหมักอยู่น่ะ250 ปี
ก็ใช่ไง
ไอ้ของเราหมัก5-6 เดือนหรือ5 ปีเราจะเอาราคา100,000เป็นไปได้ไหม
ใช่
ก็ผมบอกว่าจุดเริ่มต้นตัวเดียวกัน
เนี่ยอาจารย์จะมา จุดประกายให้เราทำมาเอาสับปะรดไปหมักเหล้านะเนี่ย
ก็นี่ไง ก็ผมบอกว่าจุดประสงค์ตัวเดียวกัน ต่างกันที่
เวลา
เวลา เขาเลยได้ขวดละแสน เพราะว่าที่มันได้ขวดละแสนเพราะมันกลายเป็นวิตามิน B52
อืม
อืม
B52 ใครกินก็อายุเกิน100 ปี
อืม
ตาโตเลยนะ <laughs> ตาลุกเลยนะ
<laughs> เห็นไหมแต่มันจะ100 ปีไม่100 ปีมันก็อยู่ที่สุขภาพของแต่ละท่าน <laughs> เอาก็คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไง
<laughs> มีข้อแม้อีก อืม
เขาก็อยู่ในป่าในไร่ในสวนของเขา
ไม่แล้วก็เชื้ออะไรต่างๆมันทำที่ไปทำพิษกับร่างกาย
ก็ยังไงอย่างคุณยายที่เสียไปเมื่อตอนต้นเดือนต้นปีที่แล้วนี่ก็ร้อยเท่าไหร่นะ113 ปี
อืม
ยายอาจารย์
จนแม่ของ
แม่ของเลขา
เลขา <laughs> ก็แกก็แข็งแรงนะขนาด100
เหรอคะอ๋อ
กว่าปีขึ้นลงบันได 7-8 ขั้นได้สบาย
อ๋อเหรอฮะ
ลงมาอาบน้ำข้างล่างได้สบาย
โอ้
จนตอนสุดท้ายถึงไม่ได้ลง แค่นั้นเองแข็งแรงมาก เวลาบอก ลูกหลานสาว เวลาซื้อปลาน่ะซื้อมาให้กินหลายๆเนี่ยอย่าพูดเป็นภาษาอีสานเนาะบ่ต้องเอาตัวใหญ่ได้เอาตัวน้อยๆซ้ำปลาซิวปลาซอย แต่ว่าเวลากุ้งเนี่ยซื้อมาตัวเดียวแล้วก็พอ
อืม อ้าว
ตัวเท่าแขน
อ๋อ
<laughs> นึกถึง
ไปมาต้อยนึกถึง
<laughs> มึงบ่ต้องซื้อกุ้งฝอยมาเด้อเอาตัวใหญ่ส่ำแขนก็พอ อันนี้คือเหตุและผลว่าอะไรก็ตามที่มันผ่านการหมักหรือที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี่ มันก็ไปจัดการเมื่อกี้ยาฆ่าหญ้าติดที่ไหน ใบสับปะรด
อืม
จุลินทรีย์เข้าไปเจอฤทธิ์ลดถอยลง
อืม
คุณกินยาน้ำยาห้องน้ำทุกวันใช่ไหม
น้ำยาห้องน้ำไม่กิน
กินทุกวันอ่ะ
อ้าว
โอ้ก็เอาก็เราล้างออกไม่หมดเราก็เรา
อ๋อที่เอามาล้างผัก
ไม่ใช่คุณกินผ่านน้ำตาล
อ๋อ
น้ำตาลอะไรอ่ะ
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็ใส่ทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อก็ฟอกไงฟอกขาว
อ้าวฟอกขาว
ก็นั่งไงกินไหมล่ะ แล้วทำไมไม่ตาย
พยายามเลี่ยงพยายามเลี่ยง
แล้วทำไมไม่ตาย
เออ
น้อยปริมาณมันน้อย
ก็นั่งไงไตเราขับได้
อ่า
ก็มันร้อยลงถอยลงปุ๊บจุลินทรีย์เข้าไปได้ไหมตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ช่วยได้
ได้
ก็เรายังไม่เข้าใจกระบวนการตรงนี้
อืม
กูฉีดแล้วกูก็นั่งดูเหลืองมึงก็เหลืองไป
อืม
เออ
พอเราฉีดยาปุ๊บอะไรมันหายบัดนี้
อืม
ฮอร์โมนทั้ง6ตัว
อืม
มันถูกยับยั้ง จะเอายอดออกมามึงออกได้ที่ไหนแล้วกูตัวนี้กูไปยับกูอยู่อ่ะ
มันก็ต้องอันนี้ช่วย ต้องฮอร์โมนตัวนี้ช่วย
เขาตีกันอยู่ถนนหูหลับตับไหม
อืม
อันนี้ก็ออกไม่ได้ไม่ได้กูจะไปซื้อกับข้าวเขากำลังไล่ฟันกันนี่ออกไปไหมถามก่อน
อืม อืมอืม
ไม่ออก
อดข้าวไหมบัดนี้
อด
อืม
มันก็เหมือนกัน
ต้องหาทะลุทะลว ที่อื่นทางอื่น
มันออกไปได้ที่ไหนหรอวันนี้ <laughs> ก็กดกันไว้ทั้งแปลง
แล้ว ทำไมเราแรกเราที่ต้องให้ฮอร์โมนเขาอย่างนั้นใช่ไหมคะใช่ไหม
ถูกก็ฮอร์โมนก็ทำงานไม่ได้
ต่อจากนั้นน่ะนะคะใช่ไหม
ครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาไปตัวไปคลายล็อก
อ่าไปคลายล็อกคลายล็อกนั่นแหละ
เรียกตำรวจมา จับพวกที่มันตีกันออกไป
อืม
คลายล็อกได้ไหม
อืม
ก็มันมีนักกฎหมายมาแล้วเนี่ย รถหัวบูมวัมบูมวันมาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลตำรวจเอาพวกนี้ไปโรงพักเราเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ไหมแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
มันก็เหมือนกัน พอมันออกไปได้ปุ๊บอ่ะมันได้อะไรอากาศ
อืมอืม
มันคายน้ำได้มันดึงอากาศเข้ามาได้
อืม อืม
ฮอร์โมนทุกตัวมันถึงจะทำงานต่อได้
อืม
ฮอร์โมนนี่ก็คือให้ด้วยการผ่านน้ำด้วยใช่ไหม
ได้ทุกอย่างครับ
แล้วก็
ทั้งทางดินทางต้นทางใบทางได้หมดทุกอย่าง
สรุปเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวก่อนสรุปแล้วจะต้องใช้ปุ๋ยเม็ดอีกหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องใช้ปกติ
ต้องใช้ช่วย
ต้องใช้อีกเหรอ
ครับแต่จะใช้น้อยลง
เราก็นึกว่าอยากจะให้ไปแบบไปผ่านการหมักไปเลยแล้วก็พ่นเอาง่าย
ก็หมักก็คือหมักผ่านจุลินทรีย์
ใช่ไง
จุลินทรีย์มันก็ต้องหมักสองส่วนส่วนทางน้ำและก็ส่วนทางดิน
แต่มันไม่ทันแล้วล่ะ
ก็ต้องมีพวกมูลสัตว์มาเป็นองค์ประกอบในการหมักปุ๋ยเคมีอีกส่วนหนึ่ง เพราะ
อ่า
มันจึงทางดิน เราไม่ได้ปลูกพืชใส่อากาศเนี่ยเราปลูกขึ้นใส่ดิน
ก็ใช่ไงใช่ไง
ยังไงก็ต้องเอาทางดินช่วยครับ
ไม่แต่เรายดน้ำมันก็ทางดินอยู่แล้วมันก็ได้อยู่แล้วไง
ถูกแต่คาร์บอนในดินมันไม่มี
เพราะว่าอะไรเนี่ยคืออยากจะหาวิธีหาทางออกจากไอ้การที่ต้องไปโรยเม็ดลงเม็ดลงเม็ดลง
อืม
ก็เราเอาคาร์บอนลงไปครั้งแรก
ค่ะ
ให้มันจบ
คาร์บอนก็คือ
ตระกูลขี้
ขี้ต่าง
ตระกูลขี้แล้วก็สารปรับปรุงดินที่อาจารย์ทำไว้ให้ก็เอาไปส่วนผสม
ๆเอ๊ะ แล้วคาร์บอนนี่จากถ่านจากเถ้าได้ไหมขี้เถ้า
มันก็คือ
แล้วแต่เปอร์เซ็นต์
คาร์บอนแต่ละตัวให้ธาตุคนละตัว
ให้ ให้ธาตุให้เปอร์เซ็นต์คาร์บอนเท่า
ถ้าเอาขี้เถ้าแกบมาหรือขี้เถ้าอาณาพวกนั้นมา
ไม่ที่ฐานเนี่ยเพราะมันมีขี้เถ้าขี้เถ้าจากไอ้ห้อง boiler
ก็ไม่มีปัญหาครับต้อง
แต่ว่าต้องดูก่อนมันเป็นอะไรใช่ไหม
ก็ถูกผมถามว่าอะไรก็ตามมันธาตุอาหารที่อยู่ตรงนั้นมันคนละตัวอะไรก็ตามที่มันสูงเกินไปเรากินข้าวเนี่ยมันมีอยู่5 หมู่
ค่ะ
เราบอกว่าเราเอาแต่ข้าวอย่างเดียวกินไม่ให้กลับล่ะ
อืมไม่ได้ไม่อร่อย
ก็ลองถามมันดู
ไม่อ้วน
ก็ลองถามมันดูว่ากูให้มึงแต่ถ่านอย่างเดียวอย่างอื่นกูไม่ให้อ่ะ
<laughs> อ่าเออใช่ใช่ใช่แต่นี่ใช่ต้องผสมอย่างอื่นด้วยแต่หมายถึงเฉพาะตัวคาร์บอนเองเนี่ย
ครับ
คือเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราใช้อันนี้ได้
พยายามให้คาร์บอนมันหลากหลาย
อืม
อืม
ขี้ไก่มีหน้าที่อะไรขี้หมูมีหน้าที่อะไรขี้เป็ดมีหน้าที่อะไรที่ผมอธิบายอย่างชัดเจนแล้วแหละทำไมต้องมีขี้วัวเพราะขี้วัวมันไปเจอปุ๋ยยูเรีย1
อืม
กิโล มันสามารถจุลินทรีย์ที่อยู่ในกระเพาะวัวกับวัวมี4กระเพาะ
อ๋ออย่างนี้นี่หมายถึงเอาขี้ต่างๆมาหมักนี่หมายถึงว่าหมักบนดินใช่ไหม
ก็หมักเป็นกองเป็นกองก็ได้ตรงไหนก็ได้ครับแล้วก็
หมักเป็นกองใช่ไหม อ๋อไม่ใช่หมักในน้ำเหมือนอย่างที่เรา
ในน้ำก็ต้องเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อย่างที่ ใช้แบคทีเรียอ๋ออ๋อ
ถูกส่วนหนึ่ง <laughs> ในน้ำเราก็จะได้ฮอร์โมนเพิ่ม
ค่ะค่ะ
ในดินเราจะได้คาร์บอนเพิ่ม
เราได้คาร์บอน อ่าโอเค
เห็นไหมมันก็ต้องแยกส่วนสิคาร์บอนส่วนใหญ่มันจะไปในดิน
โอเค หมักดินด้วยแล้วก็หมักเป็นน้ำด้วย
ถูก เราไม่รู้หรอกว่าเหล็กสังกะสีทองแดงโบรอนแมงกานีสนิกเกิลโบรอนคลอรีนมันขาดกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่
อืม
ถ้าเราพวกนี้มันเข้าทางดินแทบจะไม่ได้
อือหือ
ได้น้อยมาก
อืมต้องน้
อือหือ
โบรอนเอาไปใส่ในดินเนี่ย มันมีงานวิจัยหลายประเทศมากว่า
เฉยเฉยเฉย
6 ถึง 8 เดือนกว่ามันจะไปสังเคราะห์แสงได้
อืม
อืม
ไม่ได้อื้อแหละเพราะมันผ่านประจุ
โอ้ยแล้วเราฉีดไปก็
แคลเซียมเนี่ยยิ่งตัวหนัก
แล้วเราฉีดไปเนี่ยมันก็เป็นละลายเงินทั้งนั้นเลยสิคะ
ตัวไหน
ไอ้ปูที่ปเจี๊ยบว่ามาสิ
ถ้าฉีดไปก็มันเป็นการประจุชนประจุ
อืม
คุณความชื้นไม่ได้ มันก็ได้ 2-3% ทำไมไม่ฉีดผ่านจุลินทรีย์
อืมใช่ใช่
เอาจุลินทรีย์พามันเข้า
ตอนนี้ต้องแก้เลยแก้
นี่ไง เห็นไหมคือขบวนการต่างๆเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าอะไรดีอะไรเสียผมบอกว่ามีแต่ข้อดี แต่ต้องไปดูว่าพืชมันตอบสนองได้กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง
เขาไม่ถูก ค่ะ
เห็นไหม ดินมันแล้งขนาดนี้ฉีดอะไรเข้าไปอ่ะมันจะกินได้พอ 2-3% ไหมผมถามก่อน
อืม
โดยความเป็นจริงนะ
อืม
ร้อนก็ร้อนแดดก็แดดถึงจะไปฉีดกลางคืนกลางวันก็เท่ากัน
อืมแล้วฉีดก็ไม่ได้ฉีดได้บ่อยนะ
ครับ
อย่างเก่งก็อาทิตย์ละครั้งเพราะมัน
ไม่เป็นไรครับอาทิตย์ละครั้งก็ไม่เป็นไรแต่ให้ฉีดผ่านตัวที่พาเข้าไปในตัวพืชให้ได้
อ่าเออโอเคตอนเนี้ยเนี่ยคืออย่างเงี้ยนี่คือ
อืม
ถ้ามันฉีดเข้าไปปุ๊บเพราะมันมีชีวิตมันฝังฝังฝังฉีดรอบนี้มันก็ฝังฝังไปได้100ตัวต่อต้นรอบหน้ามันก็อีก100ตัว
ศัพท์ อืม
10เที่ยวเป็นพันๆตัวแล้วบัดนี้
อืม
แล้วแต่ละตัวมันมีชีวิต มันสิบ่หาไปเจอผู้บ่าวมันเป็นผู้บ่าวมันบ่หาผู้สาวอ่ะ
ถ้าฉีดมากไปเป็นไรป่ะคะ
ก็จุลินทรีย์มันไม่ใช่ปุ๋ย
เออไม่เป็นไรแล้ว
ยิ่งดี
ยิ่งดียิ่งดีสิ
ก็ผมไม่ได้ให้คุณฉีดปุ๋ยปุ๋ยอยู่ที่ไหน
ประชากรมัน
ครับ
เมื่อกี้
วิ่งดินดิน
อยู่ในท้องจุลินทรีย์
ก็นั่นไง
อยู่ในตัวจุลินทรีย์
เออ เออ
ก็ผมไม่ได้ให้คุณฉีดปุ๋ยถ้าคุณไปฉีดปุ๋ยคุณจะฉีดยังไงอันนั้นผมไม่รู้ ที่คุณผ่านมาคุณน่าจะให้คำตอบผมดีกว่า
ก็ดีไงให้เป็นเม็ดหนึ่งเป็นเม็ดนะคะ
ก็นั่นไง
แล้วก็สองก็ให้ทั้งฉีดเป็นต้นใบต้น
เอาแต่ทำไมมันไม่งาม
แต่อ้าวเพราะว่าไม่ได้หมักไง
ก็ไม่ใช่ก็หนึ่ง pH มันไม่ได้ตัว
เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ครับ
pH แล้วมันเข้าพืชโดยตรงไม่ได้มันแค่ผิวผิวกัน
ตัวกรดก็นี่ไง
มันไม่ได้เข้าโดยตรงมันไม่มีตัวพาเข้าบางทีแคลเซียมเราฉีดเข้าไปนี่เป็นคราบติดอยู่กับใบพืช
อืมเราไม่เคยรู้
พอแคลเซียมมันติดกับใบพืชแคลเซียมมันคือปูน
ครับ
เราลาดปูนเนี่ยดินแดดร้อนๆเนี่ยไปเหยียบตัวที่ถอดรองเท้าเหยียบดิ
ร้อนฉี่เลย
ร้อน
แล้วมันคิดว่ามันไม่ร้อนเนี่ย
อืม
ถ้าแคลเซียมมันจะเข้าพืชได้ก็เรื่องนี้เดียวจุลินทรีย์ก็ต้องไปกินแคลเซียมก่อน
ครับ
อืม
แล้วไปขี้เยี่ยวตดอยู่ข้างในข้างในพืชมันมีอะไรมีน้ำกระบวนการโฟเลียมไซเลียมก็คือดูดขึ้นดูดลงของมัน
อื ม
เห็นไหมมันเอาไปสังเคราะห์แสงแล้วมันก็ส่งลงมา
ศัพท์นี้ได้ยินจากคลิปโฟเลมไซเลมแน่
<laughs> เห็นไหมพอพวกนี้ปุ๊บข้างในมันมีความชื้นเหมือนร่างกาย
ค่ะ
ครับ
การกระจายธาตุอาหารมันจะทำให้พืชได้รับสมส่วน
อืม
นี่คือเหตุและผลว่าทำไมจุลินทรีย์มันถึงมีความสำคัญกับโลก
อืม
โลกนี้มันไม่ได้มีอะไรเกิดก่อนไอ้สิ่งที่เกิดก่อนคือเป็นโลกขึ้นมาคือสิ่งไม่มีชีวิตสิ่งที่มีชีวิตครั้งแรกที่เกิดมาเมื่อก่อนก็บอกว่ามันมีงานศึกษาวิจัยหลายร้อยหลายปีแล้วแหละ ไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วแหละ พวกทางอเมริกาก็เป็นคนคิดโลกนี้มันมีวิวัฒนาการมา5วิวัฒนาการที่จริงมันไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่แสนวิวัฒนาการแต่ก็เอามาสรุปเป็น5ส่วน
อืม
วิวัฒนาการเขาก็จะเรียกว่าอันดับแรกเลย Kingdom 4T Kingdom Animalia Kingdom Fungi Kingdom อะไรนะ หลายตัว <laughs>
เฮ้ยชีววิทยาแล้ว อะไรกันนี่
เราเนี่ย
Kingdom Protista
จำแค่ Kingdom ตัวเดียวคือเราไปหาเห็ดเนี่ย
ที่เอา
เห็ดมันเกิดตรงไหนเราจะกลายเรียกว่าฝังใจ
ลา ตั้งใจ
มันอ่านยังไงก็ช่างหัวมันเราอ่านเป็นภาษาไทยไปฝังใจเห็ดมันเคยอยู่ตรงนี้แหละ
ใจโอ้ฝังใจ
พี่ก็งงเมื่อกี้อาจารย์พูดเลยฝังใจอ๋อโอเคโอเค
ฝังใจ
มันบอกว่าฝังกายอะไรเรื่องของมันเราบอกว่าเราเจอเห็ดเคยตรงนี้เราก็ไปเก็บอยู่ที่เดียวเรามันฝังใจเรา
ค่ะ
เกิดความฝังใจ
Kingdom ฝังใจมันเป็น Kingdom ที่ส่งเสริมเรื่องคนสัตว์และสิ่งมีชีวิตในโลกมากที่สุด
อืม
อ๋อ
ทั้งการมีโรคทั้งการแก้ไขโรคทั้งการเกิดแก่เจ็บตาย
อื ม อืม
เพราะมันคืออาหาร
ตัวไหนดีที่สุดในฝังใจ
มีโรคคือมันทำเป็นโรคเหรอคะ
ทั้งเป็นโรคได้ไฟ
ได้ทั้งสองตัว
อ่า
ได้
ได้ทั้งรอเรือและลอลิง
อ๋อ
ได้ทั้งโรคและได้ทั้งโลก
โรค
โลกจะดีก็คือ Kingdom ฝังใจโลกจะมามากก็คือ Kingdom ฝังใจเพราะมันมีทั้งตัวดีและตัวร้ายอยู่ในตัว
อืม
เขาถึงเอามาศึกษาให้เกิดจุลินทรีย์ว่าตัวไหนมันควบคุมโรคตัวไหนมันป้องกันโรคตัวไหนที่มันเอาโรคอยู่บัด
อ๋อมันมีหลายหลายพอพันธุ์
ก็ในทั้ง17พอดเนี่ยพอด3มันมีโรคในโลกเราเนี่ยอย่างสมมติว่าคุณไปโรงพยาบาลอันดับแรกเพื่อเขาตรวจปุ๊บเขาก็ต้องหา3โรคออกจากตัวคุณให้ได้ก่อน เขาไปเจอเชื้อราในตัวคุณ
อืม
ก็ได้เชื้อโรคหนึ่ง
อืม
เขาไปเจอแบคทีเรียในตัวคุณเขาก็ได้อีกโรคหนึ่งเขาไปเจอไวรัสในตัวคุณเขาก็ได้อีกโรคหนึ่งแล้วมันออกจาก3โรคนั้นมันมีอะไรอีก เชื้อราแบคทีเรียและไวรัส
อืม
ตอนนี้เป็นไวรัสเนี่ยมีเชื้ออะไรมั่งมะเร็ง
อืม
อะไรว่าก็ว่ากันไปเป็นแบคทีเรียกับพวกท้องเสียอะไรต่างๆก็ว่ากันไปเป็นเชื้อรากับขี้กากขี้เกลื้อนอะไรก็ว่ากันไปก็ไปแตกสาขาของใครของมัน มันก็คุมอยู่แค่3โรคดิคนพืชสัตว์เหมือนกันเป๊ะแต่ใช้คำศัพท์คนละอย่าง
อืม อย่าง
เห็นไหม หลายท่านที่มานั่งคุยกับผม ไปนั่งคุยกับคุณหมอบางทีผมจำศัพท์เมื่อกี้5ตัวไม่ได้คุณหมอตอบให้ เป๊ะกว่าผมอีก
แล้วว่าเป๊ะอาจารย์เป๊ะแล้วนะอย่างนี้
เพราะอะไรเพราะคุณหมอเขาอยู่กับตัวนี้โดยตรง
ใช่
ผมบางทีนึกขึ้นได้ถึงคิดหาต้องใช้เวลาในการคิดคุณหมอก็ตอบให้ปุ๊บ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  เอ้ามันตัวเดียวกันนี่ครับ แต่ใช้ศัพท์คนละตัวโอ้ไม่คิดว่ามันจะมาใช้กับพืช
อืม
เอาก็ผมบอกว่าพืชมันมีชีวิตไหมล่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าเราน่ะศึกษากันคนละแนวทาง เห็นไหมพอศึกษากันคนละแนวทางจริงๆแล้วคุณหมอท่านเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไม่รู้ว่าตัวนี้มันคือตัวนี้ใช้กับพืช
อื ม
แล้วเวลาคุณหมอท่านมาทำเกษตรเนี่ย งานของท่านเนี่ยขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่10มันต้องเป๊ะไง
อืม
พอมันเป๊ะปุ๊บตัวนี้มันเป๊ะมากเลยมันไปต่อไม่ได้ ก็คุณหมอรักษาแต่คนไง
อืม
อืม
ถูกไหม ผมถามก่อนตระกูลคาร์บอนตระกูลขี้ทั้งหลาย
อืม
ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ทุกขี้ มีฤทธิ์เป็นด่างทุกตัว
อืม
ก็พืชมันกินเป็นกลางด่างเอาไปใส่ต้นไม้ มันจะได้อะไร เห็นไหม บางทีมันงามแต่ทำไมหมากผลมันหาย
ไม่ออก
ทำไมมันงามแต่สิ่งหลายๆอย่างมันไป
อ้าวหรือว่าดินไอ้มันเป็นด่างแต่ดินเราเป็นกรดมันผสมกันแล้วกลายเป็นกลางหรือเปล่า
แล้วคุณรู้ได้ไงดินคุณเป็นกรดเกิดจากอะไร
ปุ๋ยใส่เข้าไปแล้วมันก็เลยเป็นด่าง
แล้วก็เวลามันไปชนกันอีกวันนี้อะไรเป็นตัวปรับให้มันอีกล่ะ
แล้วแบคทีเรียนี่ไง
จุลินทรีย์
อืมต้องมีตัวปรับ
คุณเป็นด่างคุณไปใส่กรด
นี่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้วจุลินทรีย์อย่างเดียว
ถ้าคุณไม่มีตัวจุลินทรีย์พอด8 9 10ไปบริหารจัดการ
เอ้านึกเออ ไม่มีจุลินทรีย์ไม่ปรับให้เหรอคะ
ก็เอาอยู่เฉยๆคุณจะไปสั่งมันได้ยังไงก็มันไม่มีชีวิต
ก็เป็นค่าแรงประจุเหมือนเดิมอีก
อ๋อเป็นประจุเหมือนเดิม
อาจารย์พูดมาจนเหนื่อยแล้วนี่คุณหนาคุณ
เออ
อ๋อ
เออ
เอาผมถามว่าขี้
นึกว่าพอไปผสมกันมันจะเป็นเหมือน
ไม่ใช่ ผมถามก่อนปุ๋ยเคมีมันมีชีวิตไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ขี้วัวมีชีวิตไหม
ไม่มี
แล้วตัวไหนมันมีชีวิตอ่ะ
ก็นึกว่า
จุลินทรีย์
ก็ต้องหาตัวมีชีวิตไปปรับให้มันสิ
เอาไปช่วยอ่า
คุณเอาหินเอาเหล็กเอากองเนี่ย
นึกว่าผสมกัน
คุณไม่มีช่างมันจะเป็นตึกได้ไหม
ไม่
เออ
ก็หินมันก็บอกว่าเอามา ทำพื้นเหล็กเอาไปทำโครงหลังคาสังกะสีไปมุงหลังคาเอาไปวางกองก่อนนั้นก็กลายเป็นเศษเหล็ก
สร้าง ใช่
อืม
ก็คุณไม่มีตัวมีชีวิตไปทำงาน
อย่างนี้รู้แล้วอย่างนี้ถ้าเรานี้จะมีกำลังใจในการปลูกสับปะรดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปหาน้องคนที่ว่าถอดใจเนี่ย
เออ
ถอดใจเนี่ยอยากจะถอดใจกลับมาปลูกสับปะรดซะเพราะว่าเรามีวิธีการที่ดีจาก
ก็ผมบอกว่าถ้าทำให้ดินมีชีวิตไม่ได้
อาจารย์แล้ว
อืมทำให้ดินมีชีวิต
ทำหน่อยอาจารย์ นี่จริงๆ
ก็ผมถามว่าถ้าทำดินมีชีวิตไม่ได้แล้วคุณไม่ต้องไปพูดถึงพูนผลผลิตดินคุณน่ะเอาไว้พับใส่กระเป๋าดีกว่าฝากธนาคารจบ
ใช่เอาตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัวอย่าง
ถูกไหมแต่ถ้าดินมันมีชีวิตไม่ต้องพูดแค่สับปะรดครับ มันงามทุกอย่าง
อืม
ที่ต้องพูดสับปะรดอะไรเพราะเราต้องการสับปะรดเยอะ
เน้นสับปะรด <laughs> เน้นสับปะรด
ก็นี่ไงถ้าดินมันไม่มีชีวิตล่ะสับปะรดมันก็ได้แค่ต้น
ๆก็นี่ไง เราก็บอกก็ดีใจที่ได้วิธีการแล้ว
กันนี่ไงพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บแล้วว่าผมบอกว่าในดินก่อนจะปลูกแปลงไหนก็ตามไอ้ที่ปลูกไปแล้วเราก็หาวิธีการให้มันจบไปแต่ละปีละปีไป
ค่ะ
ดินใหม่ที่ขึ้นมาต้องมีคาร์บอนอย่างน้อยที่สุด 50-60%
ไม่แต่เราต้องทำลายไอ้หญ้าก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ก็ต้องถูกครับก็คือปรับหญ้าถ้าอยากให้ดีก็ซื้อโรตารี่มาสักตัวหน่อย
โอ้ ใช้โรตารี่ใช้ โอเค
เพื่อปั่นหญ้าแล้วก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นก่อน แปลงไหนที่มีระบบน้ำช่วยเพราะที่นี่มันเจาะน้ำบาดาลไม่ได้ลึกถ้าผมมองดูเพราะว่าคลองน้ำอยู่ทุกสารทิศ
ค่ะ
อืม
เจาะตรงไหนก็ออก
มีน้
มีน้ำช่วย ผลผลิตมันอยู่ตรงนู้น
เราจะเจาะบาดาล
ไม่มีน้ำช่วยผลผลิตมันอยู่ตรงนี้
ำอืม
ปัญหาก็เยอะ เห็นไหมสับปะรดนี่ลองทำเหมือนทุเรียนเลยดิถ้าไม่เชื่อผม วางระบบสปริงเกอร์เรื่องเต็มแปลง
โอ้
ไม่ต้องโอครับ แล้วคุณจะบอกว่าไอ้ที่ลงทุนไปเนี่ยไม่เสียหายเลย
จริงนะ
ไม่ได้ว่าจริง
ลงทุน ไร่ละเท่าไหร่
ก็เราไม่ได้ใช้หัวสปริงเกอร์มากมายสปริงเกอร์ตัวหนึ่งมันไปได้8 เมตร
ท่อสิท่อไอ้ท่อ
สปริงเกอร์กับท่อ PE ไหนดีกว่าคะ
ก็ผมบอกว่าท่อ PVC 1ปุ๊บเนี่ยมันผ่าเส้นกลางไปมันออกไปได้ 8 เมตร
ท่อ PE อ่า อ่า
8 เมตรมันได้กี่ร่อง ไร่หนึ่งมันใช้แค่ประมาณ4หรือถึง6ร่องถึง
ไม่แต่อาจารย์แต่ว่ามันต้องรื้อแปลงไง
6 เส้น หรือแปลงยังไงครับ
พอจบแล้วมันต้องรื้อแปลงมันไม่ใช่ปลูกต่อได้เลย
เอา
เราต้องไปไถ
จุด เข้าใจครับ
ใหม่
ยกออกได้
คุณต้องถามว่าชุดที่คุณวางท่อ PVC เพื่อวางสปริงเกอร์ออกไปเนี่ย คุณจะไปไถทำไม เพราะคุณไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้น
ปลูกต่อได้เลยแล้ว
ไม่ใช่ก็คือคุณไถก็ไถตรงที่คุณปลูกไปสิไอ้ส่วนที่เป็นวางท่อคุณจะไปไถทำไมให้มันสิ้นเปลืองคุณก็บอกว่าเนี่ย
อ๋อสปริงเกอร์มัน
สมมุติว่าสปริงเกอร์มันออกไป8 เมตรเนี่ยมันไปฝั่งนี้4ฝั่งนี้4ช่วง8 เมตรเนี่ยคุณก็ปลูกแต่ช่วงวางท่อคุณก็เว้นไว้ดิ
ปลูกก็แทรกเตอร์มันต้องผ่านอาจารย์
มันผ่านมันก็ผ่านของมันไปแต่ละช่องแต่ละช่อง
เราก็ต้องออกแบบให้ใน
ให้มันรถมันวิ่ง
แปลงหนึ่งให้ มันพอแทรกเตอร์วิ่งยกได้
มันวางแผนได้ไม่ผมจะเขียนกระดาษให้ดูก็ได้
โอ้จริงๆเบื่อมากเลยตอนนี้
กระดาษมาเนี่ย ผมตีไปเนี่ยเอาพื้นที่ประมาณสมมติว่าพื้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหม
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเนี่ยมัน40 เมตร ถ้า1 ไร่
อืม
อืม 40คูณ 40 พันเนาะ
1 ไร่ใช่ไหม ตอนนี้ ระวางสปริงเกอร์ตัวนี้สปริงเกอร์ตัวหนึ่งมันไป4 เมตรตัวนั้นมันมา4 เมตรอันนี้ก็คือช่องนี้เนี่ย คือ8 เมตรช่องนี้เนี่ยคือ8 เมตรช่องนี้คือ8 เมตร8 2 16 8 3 28 4 32 8 5 40วางท่อแค่5 เส้นท่อตัวนี้นี่รถก็วิ่งอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ไปติแล้วท่อตรงนี้จะไปยุ่งกับมันทำไม ถูกไหม
อืม
เราก็ปลูกอยู่แค่ในร่อง8 เมตร8 เมตร8 เมตรเนี่ย และไอ้แค่ตรงนี้แค่50 60 เซน ถ้ามึงไถแล้วมึงไปโดนมึงซ่อม <laughs> เพราะมึงจะไปโดนมันทำไมกูไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวไปโดนทำไม
กูไว้วางท่อ
อืม
แล้วเราปลูกครั้งหนึ่งเราใช้เวลาตั้ง 3-4 ปี ใช่ไหม
อืม
มีน้ำสปริงเกอร์วิ่งพวมบาซิสนี่ไปลงปุ๊บนี่กลางคืนจุลินทรีย์มันทำงานได้ได้อาหารมันส่งให้พืชได้มันทำงานได้2เด้งทั้งกลางวันและกลางคืน บาซิสนี่เวลามันทำงานคือไม่ต้องใช้แสงสังเคราะห์แสง
ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะไอ้ตัวที่จะเพราะไอ้แหล่งน้ำที่จะมาเซิร์ฟพวกตรงนี้มันต้องอยู่ไกลแค่ไหนไกลที่สุด
ครับ ครับ
เพราะบางทีนี่มัน
มีคนดึงไปตอนนี้2 กิโล
โอ้ อย่างนี้
2 กิโลเลยเหรอ
ว้าวมันไม่มี
ปั๊มไอ้ปั๊มความแรงเท่าไหร่
อย่างนี้ไม่
กี่แรงอะคะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปดูงานที่บ่อทองเอ้ยที่ แก่งหางแมว
โอ้ไปเลยไปเลยไปดูทุเรียนเหรอคะ
ทุเรียนเขาดึงน้ำขึ้นไปข้างบนแล้วก็ปล่อยน้ำเขาคุมพื้นที่ได้มหาศาล
อ๋อ เขาปล่อยลงมาไง
เขาดูดขึ้นไปก่อนประมาณ
ดูขึ้นไปก่อนแล้วก็ปล่อยลง
12 เมตร ดูดน้ำขึ้นไปเนี่ยดูจากบ่อเราไปขึ้น 12เมตร
ไม่ได้ ถ้าความสูงเขาได้อย่างนั้นก็โอเคมัน safe ได้
โอ้เสาไฟฟ้าตั้งต้นเดียว
ฮะ
หืม
ของเขาใช่ไหมคะไม่ของเรา
ก็เสาเนี่ยบ่ออยู่นี่ตั้งเสาไฟฟ้าขึ้นไปเนี่ย12 เมตรให้ได้ ซื้อเสาไฟฟ้ามาต้นเดียว
หมายถึงที่นี่ทำได้เหรอ
ไม่ต้องมีแท้งอยู่ข้างบน
ก็ทำได้หมดแหละครับเขาทำในประเทศไทยเขาไม่ได้ทำอยู่
ไม่ค่ะยังไงหมายอาจารย์พูดยังไง
ตั้งเสาไฟฟ้าขึ้นไปให้มันได้12เมตร
แล้วยังไงคะ
อ่าแล้ว
ดูดน้ำขึ้นไป12เมตร สมมุติว่าเราดูดน้ำขึ้นไปหน้า3เราปล่อยลงมาหน้า4มันเกิดแรงอัด
อ๋อ
ใช้ท่อ PE
ใส่ท่อ PE เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อถังอีกหน้าเขียวเหมือนกรมพัฒนาที่ดินเขาทำ
หน้าสี่หน้าสาม ครับ
หมายถึงว่าเราสูบขึ้นไป
ไม่ต้องมีถังแท้งเลยอะแค่เอา
สูบขึ้นไปแล้วก็ปล่อยลงมาหน้า 4
แล้วปล่อยลงมาคือปล่อยโดย
ใช้แรงดันใช้แรงดัน
หา
พอมันปล่อยลงมาปุ๊บมันเป็นการกระแทกเหมือนลูกสูบ ตับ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 นู่น
ไม่แล้วมันจะเสิร์ฟได้กี่จุดเสิร์ฟได้กี่
ก็เราไม่ได้เปิดพร้อมกันนี่
กี่ที่กี่หลอด
เราไม่ได้เปิดน้ำพร้อมกันแล้วก็เปิดทีละ 10
โอ้ยเราไม่
ทีละเส้น
ไร่ไปดิ
ได้รายละเอียดถ้ารู้งี้เดี๋ยวต้องคุยรายละเอียดอีก
เพราะว่า10ไร่นี้เราเปิดอยู่ประมาณวันละประมาณครึ่งชั่วโมงจบแล้วก็ปิดวาล์วแล้วก็ไปไร่ที่2ไอ้ที่นั่นเขาไม่ได้ปิดวาล์วเขาใช้ magnetic สั่งงานทางโทรศัพท์
อ๋อ
ตั้งโปรแกรมเลยปุ๊บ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 
อ๋อ
<laughs> เขาอยู่กรุงเทพเขาเปิดน้ำให้ทุเรียนเขาได้ทุกวัน
ใช่
<laughs> เห็นไหมเนี่ยก็นี่ในอนาคตถ้ามันมีผลผลิตอันนี้ผมพูดถึงว่าถ้าสมมติเราทำแปลงทดลองผ่าน
ครับ
อืม
เราทำระบบนี้ได้เลยครับ
รีบทำเลยเดี๋ยว29 ไร่ได้ไปลองก่อนแล้วนั่น
ระบบสมาร์ท
29ไร่นะก็ให้น้ำแค่อ้าว10ไร่นี้ให้ไปครึ่งชั่วโมงอีกไร่นี้เสียนะวันหนึ่งก็ให้แค่เต็มที่ชั่วโมงครึ่งแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วสับปะรด สับปะรดมันมีบาซิลัส
เดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์ไปดู
ก็เดี๋ยวพอมันเข้าที่เข้าทางก็เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกัน
ไม่ไปดูตรงนี้ค่ะว่าที่ที่เราพูดเมื่อกี้อยู่
ดูอันนี้อืม
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกว่านี่คือกระบวนการว่าถ้าเราทำแล้วมันเห็นภาพเนาะว่ามันมองเลยว่ามันมาอย่างนี้เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเวลามันผวน
ใกล้ๆนี่เอง ข้าม เปิดไป
ราคามันขึ้นมันขึ้นปุ๊ดเลย
อืม
ราคามันลงก็ถ้าเราคุมผลผลิตเรื่องคุณภาพได้ยังมันก็ไม่ได้เหมือนชาวบ้านแล้วครับ
ถ้าอย่างนี้แล้วจะเกิดในกรณีนี้เนี่ยเราใช้ระบบน้ำอย่างนี้นะและที่เราจะให้น้ำที่มันผ่านจุดหมักผ่านไอ้
ครับ ก็ปล่อยไปด้วย
โอเคนะครับพี่น้องหวังว่าทุกท่านคงได้แนวทางนะครับ
น้ำกรอง มันต้องปล่อยจากไหนเนี่ยจากบ่อใหญ่ๆ
ก็มัน มีตัวดูด
แล้วจะเอา
อืม
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
น้ำจากน้ำ